จะได้ไหม
ครับ น้าจั้มครับ รอลุ้นครับ ปลาอะไร
ให้มันออกจากเสามาได้อะ
ตอนนี้กำลังเย่อกับปลาอยู่ครับ อย่างเมามันครับ นะครับ น้าจั้ม
แล้ว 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 แล้ว
นะครับ ตื่นเต้นมากครับ
มีโทรศัพท์นะ
นะครับ ปลาอะไรไม่รู้ ขาวๆ ตัวใหญ่มาก
เหมือนสวายหรอก เฮ้ย ปลาอะไรวะ ชะโด ชะโด เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ปลาช่อน ช่อนอเมซอน เฮ้ย มึงมายังไงนี่ ทิศ มึงมายังไง ไอ้ทิศ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวยกขึ้นก่อนทุกคน
กินได้เหรอปลาเนี่ย ครับ
โอ้ มายังไงวะ เฮ้ย หรือว่าจระเข้